สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
360 องศา Go Green ช่วงนี้มาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยศุกร์ที่ 17 พฤษภาคม 2567 อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเรา เพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ 24 ชั่วโมงนะครับจับตาลมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นลมในทิศทางของลมประจำฤดูฝนจะพัดปกคลุมอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยแล้ว ถือเป็นจุดเริ่มต้นของสัญญาณฤดูฝนไทยประจำปี 2567 ที่ผมแจ้งให้คุณผู้ชมทราบกันได้เลยนะครับขณะที่ 24 ชั่วโมงหน้าก็จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนเข้ามาปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ด้วย แบบนี้ก็จะทำให้ด้านตะวันตกของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ และภาคตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้น แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งส่งสัญญาณให้เราได้เรียนรู้เพื่อปรับตัวเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูฝนกันได้ด้วยนะครับสำหรับคลื่นลมในอันดามันและอ่าวไทยนั้นก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยครับอันดามัน 24 ชั่วโมงหน้าครับคลื่นจะเริ่มสูง 1-2 เมตรมีฝนฟ้าคะนองในทะเลนั้นคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมศุกร์ที่ 17 พฤษภาคม 2567 ดังนี้ครับ เตือนไทม์ไลน์สภาพอากาศ 17 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับจะเข้ารอบมีฝนตกหนักจากสัญญาณการเข้าสู่ฤดูฝนประจำปี 2567 แล้วนะครับจากการที่มีลมที่พัดปกคลุมอันดามันเปลี่ยนเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ดังนั้นครับตามด้านตะวันตกของภาคเหนือภาคกลางภาคใต้และภาคตะวันออกจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งต้องเพิ่มความระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากตามที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับและชาวเรือในอ่าวไทยและอันดามันต้องระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจากนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้ยังต้องระวัง 22 พฤษภาคมเป็นต้นไปจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวในทะเลอันดามันเรียกฝนเพิ่มให้แก่เราด้วยผลก็คือจะทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้ผันตัวเองเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ได้ด้วยนะครับและฝนและคลื่นลมในอันดามันก็จะหนักขึ้นและรุนแรงขึ้นขอให้เตรียมรับมือกันด้วยนะครับ จึงย้ำต่อให้ผู้ชมเตรียมปรับแผนการดำเนินชีวิตประจำวันใครมีแผนทำกิจกรรมอะไรในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ครับให้เตรียมเจอกับฝนที่ป่วนกวนใจเพิ่มมากขึ้นด้วยขอให้เริ่มพกร่มหรืออุปกรณ์กันฝนก่อนออกจากบ้านและรักษาสุขภาพจากอากาศที่แปรปรวนด้วยนะครับและรวมถึงช่วงเปิดเทอมครับก็ต้องเตรียมระวังบุตรหลานจากโควิด -19 ด้วยการให้สวมหน้ากากอนามัยและล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับ แบบนี้จึงไม่ต้องห่วงเรื่องของความร้อนนักมีแต่ก็ในบริเวณภาคเหนือครับที่ยังร้อนกว่าคนอื่นเขาหน่อยก็เพราะว่าแสงอาทิตย์ตั้งฉากตอนเที่ยงวันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคมยังคงอยู่ที่ภาคเหนือตอนบนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับทำให้ความเข้มของแสงอาทิตย์จะมีผลต่อความร้อนที่เพิ่มมากขึ้นในบริเวณภาคเหนือรออีกหน่อยครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้า 23 พฤษภาคมเป็นต้นไปแนวของแสงอาทิตย์ตั้งฉากตอนเที่ยงวันจะเคลื่อนพ้นไทยออกไปหาจีนตอนใต้ประกอบกับจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นด้วยและความร้อนโดยภาพรวมก็จะลดลงได้นะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้ คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นเครือข่าย Go Green ไปด้วยกันด้วยการติดตามผมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงของข่าวภาคค่ำ 19 นาฬิกาเป็นต้นไป และนี่คือโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยครั้งสำคัญ กับสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้ เพราะ นี่คือ 360 องศา Go Green สวัสดีครับ